สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมอ้วน Fat Bike Shop อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมมีสุดหล่อนะครับ CB300F นะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ตัวนี้เป็นตัวเครื่องทองนะครับผม ลองมาดูรายละเอียดคันนี้นะครับ คันนี้รถใช้น้อยนะครับ รถมือเดียวนะครับ วิ่งไปเพียง หนึ่งหมื่นแปดพัน โลแท้นะครับ รถสวยๆเลยนะครับ ดูชุดสีนะครับ ตัวนี้มีของแต่งนะครับ เจ้าของเดิมเขาแปลงของ เอ็ม เอส เอ็กซ์ ใส่มานะครับ ใส่แล้วดูเต็มดูหล่อมากเลยครับ ลองดูชุดสีรอบๆคันนะครับ รถไม่มีล้มไม่มีชนนะครับ เครื่องเดิมๆแห้งๆนะครับผม มีแค่แต่งภายนอกนะครับ ก็มีมือเบรกมือคลัตช์แต่งนะครับ ตัวยึดประกับนะครับ ฝาปิดน้ำมันเบรกอะไรเงี้ยครับ ชิวหน้าแต่งนะครับ กระจกปลายแฮนด์ครับ ยางหน้าหลังติดรถดอกอย่างเต็มๆนะครับ ภาษียังไม่ขาดนะครับ ชุดสีสวยเลยนะครับ ก็มีริ้วรอยเล็กน้อยนะครับ รอยขีดข่วนตามการใช้งานรอยขนแมวอะไรพวกนี้นะครับผม แต่ว่าไม่มีรอยถลอกหนักอะไรนะครับ โดยรวมก็คือยังสวยๆเลยนะครับ อ่า เดี๋ยวลองมาสตาร์ทฟังเสียงเครื่องนะครับ ครับ รถสตาร์ททีเดียวติดนะครับ เครื่องเงียบนะครับ เดินเบานิ่งนะครับ โช้คหน้าไม่มีรั่วไม่มีซึมนะครับ ระบบไฟติดครบนะครับ ไฟหน้าไฟท้ายไฟหลังครับ ไฟเบรกในตัวนะครับ อ้อไฟเลี้ยวในตัวนะครับ อ่า เดี๋ยวลองมาฟังเสียงเครื่องนะครับ เครื่องนิ่มๆบิดติดมือนะครับ ขี่ดีมากครับผม เทสเรียบร้อยนะครับ ก็ท่านใดสนใจยังไงติดต่อมานะครับ ของเรามีบริการจัดส่งต่างจังหวัดนะครับ หนึ่งถึงสอง วันถึงหน้าบ้านนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ใครที่เข้ามาชมแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง YouTube ให้ด้วยนะครับผม ก็ยังไงติดต่อมาครับ คันนี้ขายราคาไม่แพงนะครับ รถใหม่ๆอยู่ประมาณแสนสามแสนสี่นะครับ วันนี้ผมมาขายเพียง ห้าหมื่น กว่าบาทเท่านั้นนะครับ ก็ ติดต่อมาเลยครับ รถสวยอย่างนี้ไม่ได้มีมาบ่อยๆนะครับ สวัสดีครับ